สุขสบายดีพี่น้องเลยเอฟซีทุกคนเนาะเมื่อนี้มาพบมาพ่อกับเมศสา,าวเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง <c oughs> มื่อนี้สาวเมสิพาพี่น้องลงไปเอ่อลงไปวัดเนาะไปเบิ่งการการเทเอ่อคานเทคานของสลา,าลงท่อมหอดขันได้เลยเนาะพี่น้อง <c oughs> ตอนนี้สาวเมศกำลังเตรียมโตสิลงเนาะเพราะว่าเป็น ทายเทคานนี่ก็เป็นปเป็นเวลาเมื่อสามสี่เมื่อประมาณนี่แลหลนะะ,ะ,ะพี่น้องสามสี่เมื่อนะตัวเมื่อฝนตกนะก็บปได้บศได้เทเนาะพี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้เมื่อนี้ซาเม่ชีพาพี่น้องลงไปเบิ่งเนาะต้องไปเบิง่งการเทคานอยู่วัดบ้านชีสวา่างไต่เมืองไซพูทองเนาะพี่น้องแข้งสวัสดิ์เขตนาะ ตอนนี้แซมมี่กำลังเตรียมโตไปเนาะพี่น้องค่ะกาทำธุระจากกองแล้วนะเนาะเกี่ยวกับงานเฮือนเนาะไปหลับไปส้มกันเลยพี่น้องตอนนี้แซมมีพ่พาพี่น้องไปบัดกัคือว่าแล้วเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีจิตใจใชาศรัทธาถ้าเห็นคลิปแซมมีนะ่เนาะก็ถ้าผู้ใดมีจิตใจใชาศรัทธาอยากซอยเลือเนาะพี่นอ้องเซอร์ไ้เด้อพี่น้องนำใจเล็กๆหน่อยๆเนาะ ถา้าู้ใดมีจิตใจยอยากอุปถัมภ์ขำสู้อยากซอยเรือทางวัดเฮ้าเนาะพี่นอ้องกะเชิญได้เด้อพี่น้องติดต่อมาทางเมพางแก้มวมณีทางเฟซบุ๊กเนาะพี่น้องตอนนี้ฮาสามีฮาก็เห็นสาโบลงไปเดี๋ยวไปแล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องตอนนี้สามเมกำลังหงางไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮือนสาเมีบ่ได้ใกล้จากวาดนะัดเนาะแจ้เจวัดพี่น้อง แจวัดนี่เพื่อนซาเม่อยู่นี่บบเมนเพื่อนเดาพี่น้องตู่ตอนนี้ซาเม่กำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งการเทข้านบอก่จังไดหลหยๆพี่น้องเมื่อนี้พือซิเมนเทข้านน่นแหละตอนนี้ซาโบได้ลงไปหอดวัดเป็นทีเรียบร้อยก่อนซาเม่เลยเนาะพี่น้องว่าโซาเม่กับยากเอียกตื่นเสามากเลยจะข็ดหัวเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้ะไก่สีหอดแล้ว อันนี้ลงมาหอดหลอดเป็นทีเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเผาแก่เพื่นกันเผากันเห็ดกันเห็ดเหียวกันเนาะพี่น้องเผากันสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บเชิญโบชิบปแจกผาปิดปากพี่น้องนี่ร่วงปู่ผึ่นบริจาคเข้ามาเนาะ หาเสือ้อรยังคงเก่หาเสื้อก่อนพี่นองเยเอามาชฉีดจะปากคุ่เลยเอ, <laughs> <laughs> อาฉีย <laughs> จักหน่อยหากาตอนนี้สามีกัเอาผ่าพิดปากกับว่ากัสีบอาอันแน่เนาะพี่น้องกับ <ไป S 1> ผิดผลาระการได้กับเขาโทษขาอภัยนำไปประเจตอนนี้กำลังเสียเอาผ่าพิดปากพระเจกกับสาวโบเนาะพี่นอ้อง <laughs> เอาะ้า,า <laughs> บานอลย ตอนนี้กำลังแจกผ้าปิดปากครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะปิดปิดเพราะว่าช่วงนี้โควิดเนะพี่น้องโอ้ยเฮีย พี่น้องเอ้ยใส่เลเยอร์ผ่าปิษปากนี่เด้อเด้อใส่เลยเออคอมบ๊อบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งดูเด่มีน้ำใจมาแจกพ่อแม่ประชาชนเผื่อกันโรคโควิดเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเนาะแห้งกะกะบ้านนอกเฮากะสิบอคอมีปัญไดดอกแต่ว่าเฮาก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก่เนาะพี่น้องมาคอยมาชิบหาย ที่ยานิยังมาคุยมาแล้ววะตลกก็ะม,มีพี่น้องเย้ยแ <c oughs> จกมั้แล้ะบ่ อยู going, fate, ่ท pues ั้งท the ังเนี่ยจ้าเฮ้ยมดแล้วอันน้ำยาปูห้ากระมดแล้วบ่ตอนนี้กับพี่น้องบ้านห้าวผ่อเพียงกันเนาะพี่น้องผ่อนเพียงกันเอ่อเทคะเออตีตอนนี้มื่อนี่คือสิบวันได้เฮ่นะพี่น้องเพราะว่าห้ากตีแบบเนาะตอนนี้ ฟังนี่เือเท่แล้วเนาะพี่น้องเรือจะฟังนี่เนาะเรือจะฟังนี่เนาะ่านเด็เท่ซาโบควมูซึกเป็นยังไงฮาความบูซึกที่เฮาวจะได้สั่งอันนี้เป็นอะไรเจ้าดีใจบอกเลยเจ้า สาวบ้านปกติบางท่านค่ะเนื่องที่เราเทคันน้องแมนเจตคิดข้ามันก็ย่ำแย่เนาะพี่มีเงินท้ามกับบางที่น้องเลยแต่ย่งดีเนาะที่คุปบาทนผลมาเห็ุบุญทางคันอันหาลายได้ฝางไก่นี่พี่น้องสั่งหาลายได้มาข่าววัดวัดบ่าอารามบ้านเฮาเนาะมาเทคัน เนาะเฮ้ยเนาะแต่กาคือสิบแล้วดอกจักสีแล่ย่ย่ำได้พอเงินทำบอลลายเนาะได้เครดได้ทำได้พี่นงเง็บบอลลายเนาะบ่ลลายขาผู้ใดมีจิตใจชาตทไทยอย่าวัดซอยเรืออย่ากว่าอุปธรรมเนาะพี่น้องกาเชิญไดเดอร์พี่น้องทางวัดเฮ้าขาดเคิร์นลายขาดเคินหลายอย่างขาดลายขาดหลายอย่างเนาะพี่น้องว่าง่ายๆแบบขาดลายขาดมาทุกอย่างเนาะพี่น้อง กะถาผู้ใดอยากเนาะพี่น้องมาเป็นเจ้าถาเจ้าสัทธาเจ้าัทธานำกันอยเรือขอบเอออยเรือเอัดว่าบัดว่าอารามบ้านที่สว่างใต้เมืองไทยผู้ท่องเนาะพี่น้องแพงสวรรดิเขตกาคือความหูซึกคือความหูซึกของ้าวบ้านเนาะและกาความหูซึกของสามีหลายสาวโบดีใจแห้งพี่น้องเอยดีใจแห้งที่ได้ได้เทค้านเนาะ เพราะว่าบกบ่เนิกบ่ฟันน่ะนะคิดว่าสิได้แต่เศร้ามันแบบตั้งอยู่แบบนี้เนาะก็เลยขีดวัชิได้เห็นเนาะแมนดีใจพี่น้องลายรับข่าวกอบน้าคนก็ซอยเรือขามาพี่น้องซอยเรือขามาบ่แมนกะขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าแต่อยู่ทางไทยหรือว่อเมริกาเนาะพี่น้องก็ขอบใจขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะที่อุปถัมภ์คำสู้เรื่องกับข่าวกับน้าเนาะ ดีใจแห้งดีใจไรพี่น้องเลยมาเด้อมาสั่งมาซามาทำบุญทำทานนำกันเด้อน้องเด้อมาเห็ดบุญทำทานน้ำกันเนาะมาได้มีมาอีกแล้วพี่น้องมีมาอีกแล้วร้องตาได่บัดภาวเจกบบมดมดถูกคนเนาะเพราะว่ายังเหลืออยู่เนาะพี่น้องอันนี้แล้วทีน้เจอกันต่อแมนชั้นหม่นี่มัน พ่อเท้าผู้แก่พ่อเฒ่าผู้แก่บ้านเฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องที่ได้มาสางมาซานลกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสเม่จะพาไปพี่น้องไปเบิ่งน้างข้างเนาะ ตอนนี้ซาเม่กำลังเสียอ่ะอาหัวตะไคร้พี่น้องหรือว่าหัวชิงคายพี่น้องไปใส่ใส่แกงไก่ต้มไก่หรือแกงไก่นี่แหละพี่น้องอมาแผ่มามาคอพักอีตู่อะไรกะนพักบัวหัวชิงคายพี่น้องหาเหล่าคอน้ำก้างบ้านได้พี่น้องเอ,อ้ย แผ่พายญ่กุ่แผ่เนาะพอวัลนลงปรเห็ดอยู่วัดเนาะฉันแค่เอาเมือเห็ดกินเองอยู่แค่ละเมื่อกินส่วนตัวอยู่เพื่อนคือขอบเบาลงไปเห็ดอยู่วัดคือแผ่พี่นะ้องฟังตอนนี้ซาเม่กาลังเอาหัวสิงไคลซาเมก่กาลังตีกันกับหัวสิงไคลพี่นะเ,เนาะเด็ดดีๆเด้อ หัวใหญ่อลยนี้เนาะจักนางเจ้าหัวได้พี่เนาะก็เป็นปิ่นๆจักมัวนไดกับบคักพออะไรพี่นนางมาเลยข้าวเพดขาชขาวชบัวหอยชนะฮาลูดไปทำบุญทำทานเนาะเฮ้ยช่วบาเฉ่งเอืมเด็ดบุญก็ด้บุญเนาะ ได้มาแล้วพี่น้องได้แล้วยาวอันมีดพี่น้องไปได้มีดน้องมีได้ชงมีดชงพี่น้องเไหมชงมีดแล้วคองมีดกับเจ้าทวงคืนพี่น้องลืมหายแต่พักแต่เพิ่นบอกให้มีดเนาะขอบอกขอบใจเด้วยเด้อให้ห่างให้มีให้รลำให้รวยเด้อบุญค้ำนำสู้อยู่ดีมีแหงสร้างลูกปุ๊กขืนอาทำบุญทำทานนำกันอายุวันโนสุขขังพลัง ตอนนี้กำลังจะไปนะพี่น้องไปเมื่อเข้ากลับบ้าเนี่ยตอนนี้ชอบมีสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ้อมแห้มคางเนาะทา้งคางเนาะพี่น้องกับประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าคางนี่คางที่ตีบแบบแล้วเนาะพี่น้องก็คือเข้าเทเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะเลือแต่คางทางนั้นเนาะพี่น้อง ตอหน,นึ่งเนาะพี่นาะคือทางนี้นะเท่แล้วแล้วเนาะพี่นนอะเลือแต่ฝั่งทั้งสางเป็นอยู่เนาะดีใจแห้งเนาะพี่นนอะดีใจแห้งที พ่อแม่พี่น้องพร้อมเพียงกันเนาะที่สร้างศาลาลงรรมแต่ว่าสามีพาพี่น้องมาเบิ่งขางทางนี้เนาะขางทางงรังนี่ก็สิมเมอรแน่พี่น้องก็ยังได้กับคอโทษคออภัยน้ำร้ายๆเนาะถ้าพิษผาดประการได้กับคอโทษนพ่อแม่พี่น้องที่เขามาหลับเบิ่งหลับชมเนาะพี่น้องตอนนี้กับสัางเข้ากับกำลัง ส่เล็กเนาะสีเทค้านหมัดเล็กเทค้านเนาะพี่นนอะตอนนี้กระสีบดเ็นแนี่เดี๋ยวสำําียาชิพามาเบิ่งขางแกแนะ้งเนาะถ่าคือซ่าแม่บานเลยเนาะพี่นะ้องค่ะผู้ได้มีจิตใจใส่สัทธาอยากซอยเรืออยากอุปถัมภ์ขำสู้เออรื่องอาหารการกินเลยวะ่ะอยู่ทั้งสลาลงถ้ำเฮาเนาะกับขาดเลือ่อยไลยเนาะพี่นนองขาดไลย

วกคว่มูงพี่น้องว้แต่ว่าขึ้นล้างค่าโอ้ยมือนี้ใส่เสื้อแค่นั้นขึ้นคว่ำปรได็นดนประเนะพี่น้องวัยมาเบ่งหนาาไม่ใกล้ไรโยโบุกสางพี่น้องขึ้นเคิงล้างค้าขึ้นมาสอสางขึ้นมาสอยสางเดี๋ยวตอนนี้นะคะ มึงจิไปยังเ้ยอ่ะนะตอนนี้กำลังตีแบบน้องดองเพราะว่าฝั่งนั่นมันแล้ว้ว้ะเคยานแล้วแล้วนะเลี้ยวแต่ฝังนี้นะอันล้อมก้างนี่ไ่ได้เทคข้านบะ อันนอมตันน่ะบ่บอกเม่อว่าเป็นสาดนเทต่อสานแล้วเทคันึงเทคันเทคันนึงอป็นรังผ้ามวอันอันชีเทตอันมันสีขึ้นนี่บ่แม่เทขึแล้วเมนเป็นลังผ้าไ้าที่ไหน ว่าหอมเงี่น้ยหอมกับ้อมเทียงกันเนาะแต่ดีใจดีใจหลาย้อมเทียงกันเนาะโอ้ยบอลเหยียดกับบมียเนาะนี่ง่ายตู้ลงนี่เลยเนาะ ไอันอันคน่ไ้งสอันน่ะไาโบดตอนนี้เอ่ามาเหตุงานสูงพี่น้องเฮาซาโบก็ซมัมประมางานต่ำแล้วก็ขึ้นมางานสูงพี่น้องเ้ยงานงานต่ำจังนั้นเนาะพี่น้องมาลินคองลินของสูงซาโบปาซาโบมาลินของสูงอะไรที่มันเสี่ยง อ่าข้างล่างน้าพี่น้องกอดีเสาแม่ใสิบ้านจบขีดยู่พี่ได้พี่น้องเงินบาทใส่จบขีดยู่นสั่นซูงได้พี่น้องเห็นไหมเยี่ยวมึงอ่ะหอดนี่มีสาวลาวกอดสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพอกันขีดหนาฝากก็ไหลกดแช่กดติดตาเม่สาวลาวเน่นเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องชาฟบ้อกฝั่งลาวนะพี่น้องฝา่งอกความอุ่นใจกคนทุกหมองทุกบอลเนาะนั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือถ้าผู้ใดมีจิตใจใช้สัทธาอยากซอยเรือเนาะพี่น้องอยากบริจาคอยากอุปถัมภ์คัมสู้ทางวัดเฮาต้องการเนาะขาดเค้นลายขาดเค้นทุกอย่างเนาะพี่น้องแน่ขอความซอยเรือเนาะบอกว่าทางไทยเออ่หรือว่าต่างประเทศเนาะ กระเชิญไดเดอพี่น้องบ่า,บาทั้งล่าเฮ้าเนาะถ้าผู้ได้มีจิตใจ <Okay. S 1> อยากสอยเรืออยากทำบุญนํากันเนาะพี่น้อง <Okay. S 1> กระเชิญไดเนาะพี่น้องสําหรับคลิปนี้กระิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเนาะ <Okay. S 1> พ่อกันคลิปหนาสบายดีสบายดียด <Okay. S 1> มดกุ๊กกุกคน okay.